เริ่มตอนที่2นะคะ ตอนนี้เราจะทำเป็นอุบะส่วนของอุบะพวงมาลัยนะคะ นี่เป็น ไหมสีขาวนะคะทำส่วนดอกมะลิดอกใหญ่ ก่อนนะคะ เริ่มจาก ทำโซ่4นะคะ โซ่4ครั้ง 1 2 3 4 แล้วก็ทำพอ1คอนะคะพัน1ครั้งลงในโซ่หลักแรกนะคะจำนวน8ครั้งนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ8ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ พอครบ8แล้วก็ทำโซ่3นะคะ โซ่3แล้วก็ C ลงใน นี่ค่ะ C แล้วก็ทำโซ่5 1 2 3 4 5แล้วก็ทำพอแล้วก็ทำพอ1คอ5ครั้งนะคะ ทำพอ1คอ5ครั้งในหลักในโซ่หลักที่4นะคะ ทำ5ครั้ง พอทำคอ1คอครบ5ครั้งแล้วก็ทำโซ่3นะคะ โซ่3แล้วก็ซีลงที่ฐานกลีบนะคะเราก็จะได้1กลีบนะคะ แล้วก็ทำโซ่5พอ1คอ5ครั้งอย่างเงี้ยค่ะให้ครบ3กลีบนะคะ ครบ3ทำกลีบชุดต่อไปนะคะด้วยการถักโซ่6นับถอยหลังมา3โซ่ แล้วก็ทำพอ1คอ8ครั้งลงในโซ่หลักที่4นะคะ พอ1คอ8ครั้งนะคะ พอทำพอ1คอครบ8ครั้งแล้วนะคะก็ทำโซ่3นะคะโซ่3แล้วก็ซีลงที่ฐานนะคะ โซ่3แล้วก็ซีลงที่ฐานนะคะ แล้วก็ทำอย่างนี้ให้ครบ ทำอย่างนี้อีก4กลีบนะคะทั้งหมดก็จะเป็น5กลีบนะคะ พอครบ5กลีบนะคะเราก็จะทำกลีบชั้นนอกสุดนะคะกลีบชั้นนอกสุดก็เริ่มจากโซ่6นับถอยหลังมา3โซ่ทำพอ1คอในโซ่หลักที่4นะคะจำนวน2ครั้งนะคะ1 2แล้วก็ทำอันนี้เราจะทำ2ชั้น2ชั้นนะคะแล้วก็ทำโซ่2แล้วก็ทำ พันหัวเข็มนะคะ อย่างนี้แล้วก็ฟักทีเดียว3นะคะ1ครั้งพอ1คอ2ครั้งนะคะในหลักเดิมนะคะ เพื่อที่กลีบชั้นนอกเขาจะได้บานๆใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ทำพอ1คอ2ครั้งในหลักถัดไปนะคะ จำนวน2ครั้ง แล้วก็ ครึ่งพอ1คอนะคะพอได้3เส้นแล้วก็ฟักผ่านไปเลยแล้วก็โซ่2แล้วก็ซีลงที่ฐานนะคะ แล้วก็ทำโซ่3แล้วก็ซีลงด้านล่างเลย นี่เราก็จะได้กลีบชั้นนอกกลีบที่1นะคะเราจะทำกลีบชั้นนอกทั้งหมดเนี่ย13กลีบนะคะ เนี่ยครบ10อันนี้คือกลีบดอกมะลิที่เราถักเสร็จนะคะก่อนที่จะเอาไปม้วน ต่อมาเราจะมาทำกลีบเลี้ยงของดอกมะลิกันนะคะเริ่มต้นจากคล้องไหมเป็นวงกลมทำโซ่1โซ่1นะคะ แล้วก็ทำ x ในวงกลมจำนวน6ครั้งนะคะ6ครั้ง พอครบ6ครั้งก็ไปซีลงที่ x หลักแรกนะคะเราก็จะได้เป็นวงกลมนะคะ x x เสร็จแล้วก็ทำโซ่11ค่ะ เพื่อไปทำเป็นกลีบเลี้ยงนะคะโซ่11แล้วก็ถอยมา1โซ่นะคะแล้วก็ทำ C นะคะ แล้วก็ x x 1ครั้งเสร็จ1ส่วน2พอ1คอ แล้วก็ทำพอ1คอนะคะ ทำพอ1คอทั้งหมด5ครั้งนะคะ1 2 3 4 4 5 แล้วก็ทำเศษ1ส่วน2พอ1คอ แล้วก็ทำ x นะคะ แล้วเราก็ไป C ลงที่ x หลักถัดไปนะคะ อันนี้เราก็จะได้กลีบเลี้ยง1กลีบทำไปเรื่อยๆเราจะได้กลีบเลี้ยงทั้งหมด7กลีบนะคะ ตามรูปเราทำกลีบเลี้ยงเสร็จแล้วเราจะมาประกอบนะคะ เอาหลอดมาตัดประมาณ1เซนนะคะ สำหรับม้วน ดอกมะลินะคะ แล้วก็ทากาวที่กลีบนะคะ แล้วก็เอามาม้วนให้รอบๆหลอดนะคะ ม้วนไปเรื่อยๆนะคะ ทีละกลีบทีละกลีบเราก็จะได้ดอกมะลิดอกใหญ่สำหรับเป็นที่ร้อยอุบะติดพวงมาลัยนะคะ ตามรูปเลยทำตามไปคลิปได้เลยนะคะ ต่อมาเราจะทำอุบะดอกมะลินะคะคล้องไหมไว้วงกลมทำโซ่4นะคะทำโซ่4 1 2 3 4พอ1คอ1ครั้งลงในโซ่หลักแรก แล้วก็โซ่1แล้วก็ซีลงที่ฐานนะคะของพอ1คอ แล้วก็ทำพอ1คออีก1ครั้งลงในโซ่หลักแรก แล้วก็โซ่3นะคะ1 2 3แล้วก็ซีลงในโซ่หลักแรกนะคะเราจะได้กลีบดอกมะลิกลีบแรกนะคะทำอย่างนี้ให้ครบ5กลีบนะคะ พอครบ5กลีบแล้วนะคะ ให้พลิกกลับหลังนะคะ เอาเข็มแทงไปตรงกลางของกลีบนะคะ ตามรูปเลยนะคะ แล้วก็ฟักไหมขึ้นมานะคะ ฟักไหมขึ้นมา แล้วก็ฟักไหมผ่านไหม2เส้นนี้นะคะ จะทำให้ดอกมะลิของเรา นี่เราจะได้ตรงนี้ตรงกลางของดอกมะลิ แล้วก็ทำโซ่10นะคะ 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ ทำพอ1คอ ถอยลงมานะคะ ถอยลงมา3โซ่ ทำพอ1คอลงในหลักที่4 เพื่อเริ่มต้นทำกลีบของดอกที่2นะคะ ก็พอ1คอ1ครั้ง โซ่1แล้วก็ซีลงที่พอ1คอนะคะ หัวของพอ1คอนี้นะคะปักมาสอบผ่าน2เส้นนะคะ แล้วก็ทำพอ1คอลงในหลักเดิม แล้วก็ทำพอ1คอนะคะ แล้วก็ทำโซ่3 1 2 3 แล้วก็ซีลงที่โซ่หลักเดิมนะคะ เราจะได้กลีบดอกมะลิกลีบแรกนะคะทำให้ครบ5กลีบนะคะ ก็จะได้ดอกมะลิดอกที่2ของอุบะนะทำจนครบ5กลีบนะคะ ก็จะได้ดอกมะลิดอกที่2ของอุบะ พอครบ5กลีบแล้วนะคะ ให้ดึงไหมขึ้นมาข้างบนอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาเข็มแทงลงไปตรงกลางนะคะ เนี่ยตรงกลางแล้วก็ฟักขึ้นกลางกลีบดอกนะคะ กลาง แล้วก็ฟักไหมผ่านมาอย่างนี้เลยนะคะฟักไหมมาตรงกลางนะคะแล้วได้2เส้นอย่างนี้แล้วก็ฟักไหมผ่าน นี่ถือว่าเป็นเสร็จดอกที่2แล้วนะคะทำความยาวตามต้องการนะคะสำหรับก้อยทำเป็น8ดอกต่อสายนะคะทำ แล้วก็ถักโซ่15นะคะ เอาไว้ร้อยผ่านดอกมะลิเพื่อเป็นอุบะนะคะ เวลาตัดปลายไหมนี่ให้ยักปลายไหมไว้สักประมาณ1คืบนะคะ หรือประมาณ12 เซนอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่ก็จะได้แล้วนะคะ อุบะ1เส้นทำให้ครบ5เส้นนะคะ พอทำครบ5เส้นเราจะมาประกอบกันแล้วนะคะ อันนี้เราจะได้พวงมาลัย ที่คล้องอุบะแล้วก็ตัวอุบะนะคะ แล้วก็มาประกอบกันเลย อันนี้นะคะเราก็จะร้อยอุบะผ่าน หลอดนะคะที่เป็นใจกลางของดอกมะลินะคะ อย่างนี้นะคะ ดึงผ่านไปเลย แล้วก็เดี๋ยวก็เอาไปมัดประกอบกับพวงมาลัยนะคะ นี่ดูตามคลิปได้เลยค่ะ